สวัสดีค่ะ พามาชมสวนกล้วยสวนผักยายข้างบ้าน เพิ่นเสียหญ้าเสียหญ้าเบิ่งเสียมเราเสียหญ้าแหน่เป็นตะเขาตะเขาเสียมเสียหญ้าดูคัก ว่าแต่ปลูกอีหยังเสียบลงเราได้กินหมดยายนี่
ผู้ใดต้อง
มะละกอบักฮุ่งปลูกมาได้หลายเอาปลูกไว้ช่างไหนยาย
การหยัง ต้องการหยังพูดทางคุณกำลังขึ้นเออกำลังขึ้น
เต้ โอ้ยฝีมือดีอีหลี
คิดดีตัวละเนาะข่อยว่า
ดกมาขี้ดินกับบ่ดี <laughs> ฮะ
มีอีกบ่
ข้อยเห็นกำลังขึ้นอยู่เด้
มีอีกบ่ เด้ ไอ้ที่เอามาใส่ไว้เพราะมันบ่หก
เออมึงเนี่ย ข้อยเห็นแตกขึ้นอยู่ มึงเนี่ยกล้วยอ้อยซอยปีกล้วยก็กำลังงาม นี่หมดได้นี่กับผักไส้ นี่ผักไส้ผักมะละผักไส้ผักมะละ ต้นกล้วยต้นอ้อยบักฮุ่งบักฮุ่งก็ดกดก ยายผักเกษตรไหมมึงเนี่ย ดกดกสวนผักเกษตร
เขาเจ้าห่อไปคิดแน่
<laughs> หมากหมากผักเกษตรไงค่ะหมากกระถินหมากกระถิน เขาเรียกหมากกระถิน ซะลาวเขาก็เรียกผักเกษตรนั่นแหละ
สตอน้อย
เยอะแยะ
อยากว่าคำว่าสตอน้อย
สตอติ นี่มะละกอมีสุแนวเลยจ้ะนี่ พาชมสวนยายเด้อ อืมมะละกอก็มีแต่ต้นดกดก ต้นดกดกนี่เห็นไหม มะละกอก็ดกหมู่บ้านยายก็บ่บ่บ่ฮู้เนาะว่ามันปลูกของก็ปลูกว่ามันเป็นหน่วย
โอ้ย
มันเฮิมแล้วตัวนี้
ก็บอกแล้วว่าปุ่นตัวหมูปุ่นเฮียงเฮิมหลาย
เอ้ยน่ะบ่เอาไปตำพี่
แต่ยังบอกว่ามันมีสุแนวเสียวหยังบ่
คือพ่อปะนั่น
ถามหาบ่แม่น ที่ถามหาก็ถามหาไปเลยเจ้าของของคุณ
<laughs>
บ่ทัน
นี่มะนาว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  มะนาว อันนี้เขาเอ่นว่าโคกหนองนา นั่นก็น้องปลาน้องสาจ้ะนะ โคกหนองนาโมเดลมีมะนาวมะนาวก็ดกดก พวกนี้ดกคักดกแน่มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มะนาวก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นี่ก็กะเพรา นี่ก็กะเพรา นี่ก็โหระพา มีทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย มีทุกอย่างของคุณยายของคุณป้าที่ข้างบ้าน นี่ก็บวบจ้ะนี่ก็บวบ นี่บวบก็ อยากพัดอยากแกง มีทุกอย่างคุณยายเราขยัน ยายเราขยันมะละกอปลูกเพิ่นปลูกฝีมือดีดีจ้ะ แล้วแต่เสียบลงเป็นโหลด อู้ยายหน่อไม้แม่ยาย
ไปซับเอาสิ
นั่น เดี๋ยวมือแรง
กำลังขึ้นนอดีๆไปซับไปกินหมด
มือแรงเด้อ
โอ้ เอาไป
เอามันต้องเตรียมทามาเอาดิ
ไงไงมันขานตัด
บ่มื้อแลงข่อยมาเอาเด้อ เพราะว่าอั่นมันต้องเอาสอบเอานุ่งเสื้อแขนยาวมาแน่เนาะ มะละกอพี่น้อง ดกคัก
สวนมันเราได้หลายบาทเขาสิเขาขาย
บ่ดิเราเฮ็ดหน่อไม้ส้ม
โอ้ยหยิบเงินเราซื้อลอตเตอรี่หรือว่าหรือว่าไปให้เราอยู่ตัวลืม
แล้วอั่นเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้
โอ้ยไปเสีย
มีทุกอย่างอีหลีเดะจ้ะ นู่นก็หน่อไม้เห็นไหม หน่อไม้ข้างสระ มีแต่หน่องามๆ ความงาม คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า